สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นนะครับผม พบกับช่องพลายเสาร์5นะครับ นี่ครับกลับมาจากป่าครับผม ลงมากินน้ำก็ผูกไว้ในบ้านครับผม นี่ครับบรรยากาศของบ้านผมครับไม่มีโรงช้างครับ ผูกไว้หน้านี่ครับ หน้าโรงนี่ครับผม โรงเก็บของครับผม นี่ครับกลับมาเพิ่งกลับมาถึงครับผม กินน้ำก่อนครับ เดี๋ยวไปเอาน้องพลอยกับน้องน้ำโชคมาครับผม วันนี้จะมี ควานมาช่วยครับผม คนหนึ่งครับผม มาช่วยเลี้ยงน้องพลอยนะครับ เพราะว่าก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ระหว่างหว่านปุ๋ยด้วยครับผม ก็มาช่วยเลี้ยงก็ เงินพิเศษอะไรก็แบ่งกันครับผม แกก็เป็นคนบ้านเดียวกันครับผม ช่วยกันก่อนครับผม ถอยมาถอยมา ถอยเร็ว นี่ครับผม เพิ่งกลับมาครับ กลับมาจะตัดหญ้าให้น้องพลอยกับน้องน้ำโชคน้องปุ้มปุ้ยครับ นี่ครับอันนี้เป็นหญ้าของ น้องเสาห้าครับ ประมาณนี้ครับผม ช่วงนี้หญ้าก็หายากครับผม ก็ กินประมาณนี้ครับ <laughs> กินไม่เยอะเท่าไหร่ป้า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  ตอนเช้าผมจะถ่ายให้กิน เขาเป็นแบบยังไงไม่รู้ครับเป็นแบบ เขาเรียกแบบที่เขาสีข้าวเสร็จนะครับเขาเป็นแบบ ฮัมเขาเรียกอะไรไม่รู้ผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูครับผมน้องเสาห้าเขาชอบกินมากเลยครับ จะเป็นโรงสีขนาดเล็กครับโรงสี ขนาดเล็กวันนี้ก็ไปซื้อปุ๋ยมาด้วย ครับผม เมื่อวานนาครับผม นี่โรงสีขนาดเล็กครับมันจะมี เขาเรียกอะไรฮัมฮัมฮัมหรือว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ถอยมา นั่งลงนั่งลงมวยนั่งลง นั่งลงนี่นั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็ว ครับ เอ้ยเกิดไง นั่งลง หลับลงเร็ว หลับลง หลับลงเร็ว หลับลง นิ่ง นี่ครับ ต้อง อาบน้ำให้เขาก่อนครับผม ก่อนจะไป หา น้องพลอยกับน้องน้ำโชคนิ่งแม่ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาหนูอย่าดื้อดิครับ ยังไม่ได้ไปวัดป่านะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาว่างครับผม แม่หลับลงนี่ดิลูกหลับลงเร็ว หลับลงก่อน หลับลงก่อนแล้วลูกยังไม่ นี่ครับเวลานอนก็จะกินสายยางด้วยครับ บรรยากาศครับผม นอนด้วยกินด้วยครับ งาก็ออก งวดนี้งาเอาเยอะครับผมนี่คืบหนึ่งแล้วครับคืบหนึ่งแล้ว คืบครึ่งครับผมคืบครึ่งงาเขาครับ เอา กิน เคี่ยวอะไรมาอีก หอเอง มันสูงมันสูง สูงเว้ย นี่ครับฟันครับโชว์ฟันครับผม ดูเล่นครับเขาไม่มีน้ำให้เล่น <laughs> เล่นอย่างนี้แทนครับผม เขาเล่นอย่างนี้แทนครับ เขาเล่นอย่างนี้แทนครับผม เดี๋ยวเปิดน้ำให้เขาเล่นก่อนครับ ถอยแล้วลูกดูคานไปครับ ดูเขาจะคานไปครับผม คานไปเรื่อยๆถอยมามามา นี่ครับ คานไปเฉยถอยมามามา มา มา ถอยมา นั่งลงแล้วลูกนั่งลงแล้วนั่งลง นั่งลงนี่สูง หลับลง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 เรื่องหลับลงเรื่อง เขาชอบเล่นดินครับผม ไม่ได้เล่น ยังไม่ได้เอาไปแม่น้ำมูลเลยครับสักทีครับ ไม่มีเวลาครับผม ก็ต้องสลับกันไปครับผม ช่วงนี้ก็ยังไม่มีเวลาครับเพื่อนๆพี่ๆครับผม ดูงาครับ เขาเป็นบัก เป็นบักแปลว่า ไอ้ช่วงนี้เขาจะเล่น ช่วงนี้เขาจะเล่นแบบเล่นโซ่ ผูกยาวไม่ได้ครับ เล่นโซ่แรงครับผม มันจะเป็นท่อนนี่ครับ งาใหญ่อยู่ครับ ดูงาครับผม งาออกอย่างเหมือนพ่อครับ งาเขาครับ อันนี้อาจจะย้อนแสงนิดนะครับผม นี่ครับ เอากินน้ำก่อนครับ สูงหลัง ดูท่านอนท่ากินครับผม ก็ยังเป็นเด็กอยู่ครับผม อายุ 6 ขวบครับ นอนยังไง นอนอย่างงี้ไม่เอานะลูก ลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นเลยคนเก่งแล้ว ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นเร็ว เอาลุกขึ้นนอน ลุกขึ้นกินน้ำให้ดีครับ เราโตแล้วเป็นผู้ชาย มานี่มา มา เดี๋ยวท่อหักอีก ครับผม ประมาณนี้ครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับผม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ก็ด้วยนะครับ ช่องพลายเสาร์5 นะครับผม ยังไม่ได้ไปเยี่ยมไอ้พลายยอดรักเลยครับ ท่านใดดูก็อย่าลืมนะครับผม ใครชอบนะครับ สวัสดีครับผม